สวัสดีครับทุกคน วันนี้พา แอดมินเพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี แอดมินทุกท่านจะพามาเดินที่ ยามค่ำคืนตรงบริเวณถนนบำรุงเมืองจากวัดสุทัศน์จะไปวัดโพธิ์ มาดูบรรยากาศยามค่ำครับผมช่วงทุ่มกว่าๆของเดือน กันยายนวันนี้วันที่ยี่สิบ ปีหกแปด พอร้านรวงร้านรวงช่วงค่ำนะช่วงมืดแล้วเนี่ยเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์กลางของ ค้าสังฆภัณฑ์ของกรุงเทพเลยนะถือว่าของประเทศไทยก็ได้เพราะเป็นศูนย์กลางใหญ่มาก ในการค้าขายสังฆภัณฑ์ต่างๆสำหรับชาวพุทธเราเนาะ นี่อีกสักพักหนึ่งก็จะถึง นั่นแหละสีกักละพี่น้อง เราเขาเรียกว่าสีกักเสาชิงช้านะ แล้วก็ตอนค่ำๆยามนี้ก็คือตรงนี้คือกระทรวงมหาดไทยอะสีกักเสาชิงช้าอยู่ตรงนี้แหละครับผม อ่า เออเดินเดินตอนยามค่ำคืนนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับผมเมืองไทย <laughs> เมืองไทย กี่โมงกี่ยามก็ไม่เป็นไร เออแต่ในพื้นที่แบบนี้นะ แสงสีแสงสีสันแสงไฟฟ้าก็ทำให้ย่านนี้ก็น่าดูน่าชม มากขึ้นจริงๆถ้ากลับมาช่วงกลางวันนะ ถ้าไม่ใช่ว่ามืดๆแบบนี้จะเดินเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ที่ว่า ย่าน เอ่อย่านในสีกักพญาศรีเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก ไอ้ตรงชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนเก่าแก่นะชุมชนเก่าแก่สมัยการที่สี่ที่ห้าเลยล่ะ แต่เขาจะมีตึกข้างในอ่ะเดินเข้าไปเนี่ยตึกแบบตึก โคโลเนียนตึกสไตล์ยุโรปเลยเยอะแยะ เป็นชุมชนเก่า กลับมามาดูนี้ เอ่ออาคารของกระทรวงกลาโหมยามค่ำ ยามค่ำพี่น้องเอ้ยดู อ่าดูตึกฝั่งนี้นะครับของกระทรวงกลาโหม แต่ก่อนเขาเรียกเขาเขาเรียกว่าโรงทหารม้าและมีช้างมีอะไรพวกนี้นะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ นี่คือปีที่ก่อสร้างในกระทรวงกลาโหมนะครับทุกคน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึงปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สถาปนิกก็ไม่ธรรมดานะมีหน้าเลยต้องเป็นสีสันแล้วก็สถาสถาปัตย์แบบนี้เพราะว่าเป็น สถาปนิกเป็นชาวอิตาลีครับผมเป็นชาวอิตาลี ที่มาออกแบบให้ ตามข้อมูลคือ โยอาคิมคริสซี่ครัสซี่ โยอาคิมครัสซี่ก็คือเป็นชื่อสถาปนิกชาวอิตาลีที่มา ดูแลการก่อสร้าง กระทรวงกลาโหม ไม่แปลกเลยครับผมที่จะได้อยู่ใน สภาพแบบสถาปนิกแบบว่าสไตล์ colonial สไตล์ยุโรป ไม่นานไม่บ่อยนะที่จะไปเดินตรงนี้ตอนกลางคืน <laughs> ถือโอกาสเออมองเห็นลิบๆเห็นไหมเห็นได้ครับทุกคนนั่นคือ เอ่อ พระอุโบสถพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ในวัดพระแก้วในพื้นที่ พระบรมมหาราชวัง พระบรมมหาราชวังนี้ก็มีอยู่สามส่วนถ้าใครมาเที่ยวนะก็จะได้ดูส่วนนอกและก็ส่วนกลางส่วนในเข้าไม่ได้ครับผมเป็นพระราชฐานด้านในก็เข้าไปไม่ได้ สถานด้านนอกก็จะมีวัด พระแก้วที่ตั้งอยู่ด้านนอก กลางก็จะ โอ้ ด้านหน้าของกระทรวงกลาโหมยามค่ำคืน เป็นอีกเกิดจุดจุดหนึ่งที่บัณฑิตจบใหม่นะครับผมบัณฑิตจบใหม่ที่เขาจะ ออกมาถ่ายรูปอะไรกัน <laughs> ถ่ายรูปเกิดเป็นที่ระลึกนะถ่ายรูปอันนี้ก็คือเห็นกำแพงฝั่งนี้ก็คือกำแพง เอ่อพระบรมพระบรมมหาราชวัง วันนี้แอด มีกิจกรรมพิเศษก็เลยมีโอกาสได้มา ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาฝากพี่ๆน้องๆแล้วก็แอด เอฟ ซี แอดมินทุกท่านครับผม กำลังจะเดินทางกลับบ้านจะเดินไปที่ป้ายรถเมล์ ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็ทำงานไปด้วยครับผม ทำงานก็คือถ่ายคลิปนี่แหละครับผม <laughs> ส่ง YouTube ก็เดินไปสักพักหนึ่งก็คงจะถึงอีกห้านาทีถึงป้ายรถเมล์ก็เดินทางกลับบ้านเลยครับผมค่ำคืนนี้อาจจะนอนดึกหน่อยนะขอกำลังใจนะครับผมขอกำลังใจกำลังใจจาก เอฟ ซี แอดมินทุกท่าน ขอบคุณครับผม ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เจอกัน อี พี ต่อไปครับผม